เนาะวันนี้เราก็ เข้าไปที่เราจะมาเราจะมาเปลี่ยนเราจะมาเปลี่ยน คิว อาร์ code เนาะ ที่ คิว อาร์ code ในการวิดีโอนะอ่าเราก็เข้าไปนะเข้าไปที่ InShot เลยนะคะนี่เลย InShot เข้าไปที่ InShot นะคะนี่ เข้าไปที่ InShot แล้วก็กดคำว่าวิดีโอเนี่ยจะมีคำว่าวิดีโอใช่ไหมคะมีคำว่าวิดีโอ แล้วเราก็จะไปเลือกอ่าเลือกวิดีโอใหม่เนี่ยบวกวิดีโอใหม่ตรงนี้เนาะ อืม บวกวิดีโอใหม่แล้วเราก็มาดูว่าวิดีโอเราจะเอาวิดีโอไหนสมมติสมมติเอาวิดีโอของของ ของพี่มวลก็แล้วกันเนาะอ่ากดเข้าไปแล้วก็ติ๊กถูกนี่ติ๊กถูกอ่ามันก็จะไปหน้านี้หน้านี้ก็จะเป็นหน้าวิดีโอแล้วนะเราก็จะมาเปลี่ยนตรง คิว อาร์ code เนี่ย คิว อาร์ code ออก คิว อาร์ code ตัวนี้เราเปลี่ยนเราเราเปลี่ยนไม่ได้เราเอาออกไม่ได้เพราะว่ามันติดมาแล้วเราก็เอาไปทับเอาอ่าเนาะการที่เราจะเอาไปทับเราก็เข้าไปที่ ตรงตรงไหนเอ่ย ตรงคำว่าสติกเกอร์นี่จิ้มเข้าไปที่สติกเกอร์สติกเกอร์แล้วจิ้มเข้าไปตรงที่นี่มันจะเป็นรูปภูเขาใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ของแกลเลอรี่เนาะเราก็เข้าไปนี่พี่มวลก็จะมี คิว อาร์ code ที่พี่มวลทำไว้อยู่มันก็จะมีบันทึกอยู่เราก็จิ้มเข้าไปหนึ่งทีมันก็จะขึ้นมานะ เราก็ ลากเข้าไปให้มันเล็กๆแล้วก็ดูขนาดนะคะดูขนาดแล้วก็เราก็เอามาทับตรงนี้เลยดูขนาดว่ามันทับมิดไหม ให้มันใหญ่กว่านิดนึง มันก็จะ นี่ อ่านี่นะโอเคอยู่เนาะอ่าได้ประมาณอย่างนี้นะแล้วพอแล้วเราก็เก็บกดติ๊กถูกนี่ อ่ามันก็จะได้แล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นมาตรงที่วิดีโอเนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นมาเนี่ยลายๆเห็นไหมเราก็กดไปตรงที่ ข้างหลังเนี่ยที่ยื่นออกมาสีขาวกดออกไปแล้วมันจะมีคำว่า สิ้นสุดวิดีโอกับปลายคลิปเราก็จิ้มไปที่สิ้นสุดวิดีโอนะแล้วก็ คิว อาร์ code ของเราก็จะอยู่ถึงสิ้นสุดวิดีโอเลยนะแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยน เบอร์โทรอ่าเบอร์โทรเราก็จิ้มไปที่ข้อความนี่ตัว ทีนะเปลี่ยน ข้อความนะตัว ทีมันก็จะเป็นแทนคำว่าข้อความเราก็พิมพ์เบอร์โทรไปอ่าสมมติอ่า เบอร์โทรศูนย์หกสาม อ่าขีดนิดนึงหกห้าหก สี่เก้าหกแปดนี่พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ อ่าเราก็เลือกได้นะเลือกสีได้นะอ่าเลือกสีได้แต่พี่พลก็เลือกสีดำเพราะว่าเราจะเอาไปทับอีกทีหนึ่งนะมันก็จะทำให้แบบมันมองไม่เห็นอันอันเดิมเนาะมันก็จะเป็นทึบๆนะพอเราเลือกแล้วเราก็ย่อเข้ามา แล้วก็เอามาวางวางทับตรงนี้เลย วางทับตรงนี้ นี่ นี่เลยนะ นี่นะพอเราได้ที่แล้วเราก็กดคำว่าติ๊กถูก กดติ๊กถูกเนี่ยมันก็จะอยู่อ่าเห็นไหมมันก็ขึ้นมาเป็นอ่าตัวนี้ข้างล่างเนี่ย อ่ายื่นออกมาขาวๆเราก็จิ้มไปเหมือนเดิม แล้วเราก็กดคำว่าสิ้นสุดวิดีโอนี่เลยอ่าก็จะมาออกมาแบบนี้ แล้วก็ เราก็ ลองเล่นติ๊กถูกไปนี่ติ๊กถูกไปสุดยอดเลยนี่ นี่แล้วก็ถ้าเราจะเอานี่ลายน้ำเนี่ยลายน้ำตรงนี้นะ ที่มันขึ้นว่า InShot เนาะเราจะเอาออกเราจะเอาออกยังไง เราจิ้มไปคำว่า InShot หนึ่งทีนี่แล้วมันจะขึ้นมาสามช่องนี้ เราก็เลือกว่าลบ ฟรีจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป มันก็จะทำการลบนะรอนิดนึง อ่าลบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะลบเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกวิดีโอเนี่ยมันมาหน้านี้เราก็กดบันทึกวิดีโอหรือเราจะลองเล่นดูก่อนก็ได้เนี่ยเราก็ลองเล่นดู สมมติจบแล้วนะ เราก็ปิดแล้วก็เราก็บันทึกนี่บันทึกเลย บันทึกเอาแค่เจ็ดร้อยยี่สิบก็พอเจ็ดร้อยยี่สิบกดบันทึก เราจะบันทึก ขึ้นมาเป็นโฆษณาเนาะ เราก็ไม่เอาเราก็กดออกไป เห็นไหมกดปิดไปนี่ปิดไป มันจะกำลังโหลดอยู่นะ ขออภัยหน่วยความจำของคุณไม่พอเขาบอก อ่าฮะ <laughs> เออเนาะแต่มันก็ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่มันไปลบเนี่ยมันก็อยู่ขั้นตอนนี้พอจบแล้วอ่านะอยู่ขั้นตอนนี้เลยนะ นิดนึงขอเวลานิดนึงอะไรประมาณนี้โหลดช้านิดนึงนะ นี่ ในระหว่างการโหลดเนี่ยเราก็ดู <laughs> เราก็ดูหน่อยนะเออ นี่มันก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ ใช้เวลานิดนึง ห้าสิบสองแล้วเนาะ ใช้เวลานิดนึงถ้าเป็นเครื่องเน็ตแรงๆมันก็จะแป๊บเดียว แต่พี่นวลมันช้านิดนึง ความจุความจำก็น่าจะใกล้หมดแล้วเพราะต้องไป ลบวิดีโอแล้ว เนี่ย ถ้าความจำของใครน้อยก็ ลบวิดีโอออก ลบแอปที่ไม่ค่อยได้ใช้ที่ไม่ใช้ก็ลบออกเนาะ เราจะได้แบบมีพื้นที่ในการทำงานของเรา เพราะว่าช่วงนี้ต้องใช้การอัดวิดีโอเยอะมาก จบเรียบร้อยแล้วก็กดถูกบันทึก แล้วก็เราก็ออกจากหน้านี้ ออกกดกลับมาหน้านี้นะคะ นี่กดออกอีกทีหนึ่ง เราจะล่างหรือไม่ล่างก็ได้ เราก็ไม่ล่างทิ้งไป เพราะว่ามันจะหนักเครื่อง ก็ทิ้งไปแล้วกัน แล้วมันบันทึกแล้ว นี่ก็จบนะ เราก็ออกมาเรียบร้อย นี่ออกมาหน้านี้ แล้วกดบันทึก หยุดบันทึก หยุด อย่างนี้ใช่ไหม แล้วออกมา